กำลังจะจามเลย ดู อุ้ยตาม ดู ตัวใหญ่ด้วย ดู อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง ดู เป็นไงบอกแล้ว นี่ยังเยอะ ดูทุกคนเต็มไปสี่ โอ้โหยังเยอะตรงเนี้ย ทุกคนทริปนี้ผมมาตกปลาก่อนเปิดร้านนะครับวันนี้ผมลองมาเช็คหมายนะตอนนี้น้ำลงเยอะมากนะครับหมายสวยมาก หลักๆทริปนี้ผมจะเล่นเป็นเหยื่อผิวน้ำนะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกบใบพัด original นะครับ 4.0 ของค่าย KINGFROG นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเหยื่อผิวน้ำนะครับกระสะใจดี รอบที่แล้วที่เรามาน้ำออกสีเขียวๆนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งเดี๋ยวเรามาลองดูกัน กำลังจะจามเลย ดู แต้มแรกเรามาแล้ว ส่งด้วยตัวนี้ โอเคโอ้ไซส์สวยทุกคน นึกว่าจะไม่กัดนะครับหน้าเวอะปลาช่อนตัวนี้กัดเป็นกบ original นะครับเป็นกบใบพัดค่าย KINGFROG นะครับทุกคนกัดซ้ำด้วยอ่ะโอ้โหตัวนี้ยังโหด โอเค เก็บไว้ก่อนแต่แม่ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ความหวังตั้งใจมาหน้าเวเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราตีตรงนี้ไม้หนึ่งครับเพราะว่าโซนนู้นมีคนตกหน้าดินนะทุกคน อยู่ อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวขอกระเถิบไปอีกนิดนึงก็ได้เพราะอยู่ไกล <laughs> กำลังกัดเลยปลา อีกหนึ่งแต้มทุกคนเหยื่อตัวเดียวตัวเดิมนะครับ KINGFROG Original นะครับเป็นกบใบพัดของค่าย KINGFROG นะทุกคนนี่ <laughs> เดี๋ยวขอไปอีกตีอีกไม้นึงแล้วกันกำลังกัดดีอะ ไปแต้มที่สองมาแล้ว ได้ตรงนี้อีกไม้สุดท้ายละ โหข้างหน้ากอไม้ยังสวยอะ แต่ มีคนเขาอยู่นะครับเดี๋ยวตีไม้เนี่ยพอแล้ว เบิ่ม ดู เป็นไงผมบอกแล้ว นี่ยังเยอะ ขอทัดอีกหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนแต่ที่สามเรามาแล้ว เดี๋ยวเขาเข้าไปตีอีกไม้นึง ตัวเดิมครับ KINGFROG Original นะครับก็ไปพัดนะครับผมนี่ KINGFROG ดุเดือดครับช่วงนี้ <laughs> แต้มที่สามแต้มที่สาม เดี๋ยวขออีกไม้นึงขออีกไม้นึง ขออีกไม้นึงนะ ไม้นึงขออีกไม้นึง เขาตกชิงหลิวเขาตกไม่ไกล ขออีกไม้นึงจะไปจริงๆแล้ว อุ้ยชุบชุบชุบอุ้ยขึ้นบนขึ้นบนเยอะเกินไป บนเยอะเกินไป ดูทุกคนเต็มไปสี่ โอ้โหยังเยอะตรงเนี้ย โอ้ย วิ่งหลุดพอดีเลยทุกคน กลายเป็นกบ KINGFROG Original เยอะทุกคนเต็มที่สี่อ่ะสามไม้สามตัว ผมขออีกไม้นึงแล้วกันนะตีตรงนี้แหละเมื่อกี้เราตีขึ้นกอไม้ไปนิดนึงอาจจะตีตรงนี้ได้ อีกทีหนึ่ง ทีนึงนะ ขออีกทีนึง ขอ ไม้เดียวไม่มีอยู่จริง วิกัดจริงปะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าไปใกล้ๆอีกสัก3 เมตรนะกัดอยู่กัดอยู่ ไม้เดียวไม่มีอยู่จริง อุ้ยตาม คุณตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยคนละตัวกับเมื่อกี้แล้วเนี่ย ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ขอตักก่อนนะ แต้มที่5ครับ แต้มที่5เราอะบลักคักเลยตัวเนี้ย โอ้โหกัดเป็นกบ KINGFROG Original กัดดีจริงกัดตรงนี้แหละ ตัวนี้เป็นกบใบพัดของค่าย KINGFROG นะทุกคนดูสิโอ้โห ใจใหญ่จัดตัวเนี้ย เมื่อกี้ตัวเล็กกัดก่อนนะเราเดินไกลมาครับตัวใหญ่กัดเฉยเลย นี่เกรงใจเขาปะเดี๋ยวเขาตีไม้นึง ตัวนี้โลกว่าครับ โคตอนนี้ได้เวลากลับแล้วนะครับวันนี้เราได้5แต้มจากหน้าวีนะแล้วผมก็แวะมาตีหลังอ่างสักพักหนึ่งนะครับยังไม่กัดเลยหมดเวลาแล้วครับทุกคนไปเดี๋ยวกลับไปเปิดร้านก่อนนะครับ5แต้ม5แต้มอยากจะแวะตีจริงๆนะตอนนี้ เวลาแล้วอ่ะ